ซื้อตั๋ว Tron Ares รอบพิเศษที่ร่วมรายการในระบบ Screen X ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 ตุลาคมนี้ รับทันที Exclusive Poster จำนวน 1 ใบ เฉพาะที่พารากอนและไอคอนซีเนคอนิก เอาใจสาวกคอนเสิร์ต Day of Happiness ราคาบัตรทุกที่นั่งเพียง 1,070 บาท เฉพาะที่พารากอนซีนีเพล็กซ์สมาชิก MJM Plus ไม่ร่วมรายการนะครับ ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ และคอนเสิร์ต G Dragon ราคาบัตรเริ่มต้น 600 บาท ในระบบ IMAX ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิต ดูหนังเริ่มต้น 100 บาท รับสิทธิ์ได้ที่ BLA Happy Life Application หรือส่วนลดโรงภาพยนตร์คิดซีนีมาจำนวน 100 บาทต่อที่นั่ง รับสิทธิ์ได้ที่ BLA Happy Life สำหรับลูกค้า Indigo ของกรุงเทพประกันชีวิต รับทันทีบัตรที่นั่ง Double Sofa Bed 1 คู่ต่อสิทธิ์ รับสิทธิ์ผ่าน BLA Happy Life และรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรี 1 ที่นั่ง รับสิทธิ์ผ่าน BLA Happy Life ตั้งแต่วันนี้จนกว่าสิทธิ์จะเต็ม เปิดรอบพิเศษเฮยพุดแมวมหัศจรรย์ Fan Screening พุธที่ 15 ตุลาคม รอบ 5 โมงเย็น โรง 6 พารากอนซีนีเพล็กซ์รับทันที Collectible Movie Poster จำนวน 1 แผ่น ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ และการกลับมาอีกครั้งของขุนพันธ์กลับมาฉายอีกครั้งในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ เริ่มต้นเพียง 69 บาทต่อที่นั่ง มันจัดเต็มอีกครั้งทั้ง 3 ภาค ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 ตุลาคมนี้